กำไรบวกทุนโอ้โห32เมื่อกี้คูณโอ้โหไม่ไหลต่อนะเอาครับไปเงินรางวัลรวมหมุนฟรีรอบนี้เท่าไหร่ครับ สวยๆกันเลยครับ 7,440 แล้วเพื่อนนะโอ้โหทุนมา500ครับกำไรบวกทุนอยู่ที่ 13,000 เลยอะ 12,967 กว่าๆนะสำหรับเพื่อนคนดีพี่น้องสายป่านทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องเจ้าพ่อสล็อตนะครับวันนี้หยิบเกมสล็อตคาวบอยมาแล้วครับหยิบทุนมา500นะครับกำไรจากเกมที่แล้วและเกมที่แล้วแตกกันไปกระจุยกระจายนะครับไปย้อนดูกันได้เลยครับสนใจก็กดลิงก์สมัครกันได้เลยเอามาดูเกมกันดีกว่าวันนี้เดินด้วย bet 10กันอีกแล้วครับไปกันต่อครับ bet 500นะเฮ้ยทุน500ครับ bet 10เดินกันไปนะสล็อตคาวบอยนะมาครับ bet 10ขอสวยๆหน่อยปะ เกมจะ lag ๆนิดนึงนะไปกันต่อครับไม่เป็นไรดูกันไปครับขอคูณเยอะๆหน่อยมา สล็อตคาวบอยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่รับชมแล้วสนใจก็คลิกลิงก์สมัครใต้คลิปได้เลยนะครับในคอมเมนต์ก็มีนะครับเว็บตรงการันตีการแตกแน่นอนครับปีใหม่นี้ปรับใหม่แตกใหม่แตกกระจุยกระจายนะช่วงนี้โอ้ยจัดแจกกันไปเลยครับไปดูครับตอนนี้คูณ8กันไปแล้วครับ scatter มาให้ลุ้น2ตัวด้วยคูณ8ไหลกันไป992โอ้โหมาครับมาลุ้น scatter ตอนนี้กันดีกว่าครับโอ้โหดูครับจะตกลงมาให้หรือเปล่าโอ้โหเท่าไหร่ครับเงินรางวัลก้อนโตก้อนนี้สวยๆครับ 1,031.50 นะ super mega จริงๆครับไปกันต่อครับ มาเดินด้วย bet 30กันต่อนะเพื่อนๆไปดูกันต่อครับมา ขอสวยๆหน่อยโอ้โหเมื่อกี้นะ bet 10ยังแตก ดีจริงๆนะสายทุนน้อยนี่เด้งกันเข้ามาเลยครับเอามาคูณ4มาครับ คูณ8มาโอ้โหขอไหลสวยๆหน่อยคูณ16ไหลไหมโอ้โหคูณ16ก็ไหลครับคูณ32ไหลไหม ไม่ไหลครับรางวัลก้อนโตก้อนนี้เท่าไหร่ครับโอ้โห 2,280 นะ super mega อีกแล้วครับอ่ะแต่อย่างนี้ขอขยับ bet ไปต่อดีกว่าครับไปด้วย bet 50กันเลยครับมาค่อยๆไล่ทีละนิดนะสายทุนน้อยอย่าไปใจร้อนครับไปกันต่อนะ เราทุนไม่ค่อยเยอะเหมือนคน ใครสายทุนเยอะก็เล่นตาม step กันได้นะครับไปกันต่อครับ ตอนนี้กำไรบวกทุนอยู่ที่ 3,445 นะเลขสวยจริงๆครับอ่ะคูณ2มาต่อครับ ไม่ไหลต่อนะมา bet 50ขอสวยๆหน่อยมา คูณ2ดอกนี้คูณ4ไล่กันไปครับ คูณ8มาครับ ไปกันต่อครับคูณ16มาไหม ไม่ไหลต่อนะเท่าไหร่ครับรางวัลก้อนโตก้อนนี้ 2,232.50 นะโอ้โห แตกดีจริงๆนะแตกหลักพันขึ้นตลอดนะครับอ่ะน้ำไปก็ bet สูงๆกันไปเลยครับ bet 100ไป มา scatter มาลุ้นหมุนฟรีเข้าหมุนฟรีหรือเปล่าโอ้โห scatter มาให้ลุ้นโอ้โห3ตัวแล้วครับมาขออีกตัวนึงนะ เข้าหรือเปล่าโอ้โหไม่เบรกใครนะ มาครับเข้าหรือเปล่าเข้าไหมโอ้โห ไปครับหมุนฟรี10 ครั้งไปกันต่อครับมาเริ่มด้วยเท่าไหร่คูณ8นะโอ้โหเพื่อนสวยจริงๆนะไปกันต่อครับไป มา คูณ16โอ้โหไหลไปต่อครับคูณ32ไหลไหม ไม่ไหลนะเอา ไปกันต่อครับโอ้โหคูณ8แม่ชอบเข้า free spin ตรงนี้มันคูณเยอะดีจริงๆนะไปกันต่อครับ มาคูณ8ไหลไหมคูณ16ไหล มา 4,800แล้วโอ้โหขึ้นหมื่นแล้วขึ้นหมื่นแล้วโอ้โหเท่าไหร่ครับรางวัลก้อนนี้เมื่อกี้โอ้โหสวยๆไปเลยครับ เงินรางวัลก้อนโต super mega ออกอีกแล้วครับ 4,880นะเพื่อนนะโอ้โห สวยงามจริงๆครับไปกันต่อนะเหลืออีก4 ครั้งนะ free spin รอบนี้ มา ขอไหลไหลไหม ไม่ไหลครับมาเหลืออีก3 ครั้งนะเพื่อนนะ พอได้กำไรสวยๆกันไปเลยครับโอ้โหหยิบทุนมาแค่500นี่กำไรขนาดนี้ก็โอ้โหสวยงามแล้วครับ 12,900 แล้วตอนนี้กำไรบวกทุนโอ้โห32เมื่อกี้คูณโอ้โหไม่ไหลต่อนะเอาครับไปเงินรางวัลรวมหมุนฟรีรอบนี้เท่าไหร่ครับ สวยๆกันเลยครับ 7,440นะเพื่อนนะโอ้โหหยิบทุนมา500ครับกำไรบวกทุนอยู่ที่ 13,000 เลยอะ 12,967 กว่าๆนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ